เลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก เหลืออีก10 วินาที
You are on the red team.
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ได้เวลาอาหาร
ไอ้คุณเล่นเล่นมวยเหรอ
ใช่
ได้นะได้นะ
ไปอยู่กับแรงมา
โดนโดนโดน 10 วิไม่ดึง10 วิไม่ดึงขึ้นบน
เวลาหิวนะกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละ
ไอโดเข้ามา
นี่คือลูกศรของฉัน
มันนี่
ได้นะได้นะดึงโดนดึงโดนโอ้ย โดนแข็ง
แร็กชอบกินดิบ
ระวัง ฉีก ฉีก ระวังระวัง โดน ลม
รับไปซะ
ดิงเบานี่เบาเหย
นี่คือลูกศรของฉัน
ได้ได้ โดน ลมอีกแล้ว
ศัตรูเลนกลางหายไปแล้ว
Dragon and Slayer have appeared.
ช้อนส้อมไม่ต้องแร็กไม่เคยเคี้ยว
เดเลสตีมังกร
นี่คือลูกศรของฉัน
เพราะฉะนั้น ไม่มีพันนิดอ่ะสวยเพน สวย
Dragon has been defeated.
ลีนตามไม่ได้อ่ะโทษ สวยชิ7 วิมีดึง7 วิมีดึง5 4 3 2 1มีดึงแล้ว ฟิกแล้วดึงแล้วดูด
Enemy has been defeated.
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
มา
แค้นเราอ่ะแค้นเราอ่ะ
แร็กชอบกินดิบ
ได้อยู่นะอลิสได้อยู่นะอลิสได้อยู่นะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
ได้ได้
โดนโดนโดนโอ๊ย
โจมตี
สวยเพสวยสวยเพสสวย สวยเพสสวยชี้ถอย5 วิมีดึง5 วิมีดึงบุริน3 2 1แตก ก็เพนมันต้นมันแรงแล้วอ่ะ
หมายความว่าไงว่าดิบจิ๊บ
กดผิดสกิล โอ้ยเวเลยมาโดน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 
You have been defeated.
เราอะโดน
เหี้ย ช่วยด้วย ไอ้สัตว์
รวมตัว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคกำลังขึ้นกำลังขึ้น
เอาข้าคืออบิส
skill ultimate ยังไม่พร้อม
มึงยิงอะไรของมึงไง
Dominating.
เอ๊ะได้ไหม ขอช่วยหน่อย
ช้อนส้อมไม่ต้องแร็กไม่เคยเคี้ยว
สัญญาณเน็ตปกติ
ไหวนะไหวนะไหวนะมีดึงนะ
สัญญาณเน็ตปกติ
ไม่โดนวะ ชูรินฟูรินอย่าแหลมอย่าแหลม8 วิมีดึง8 วิมีดึง6 5 4
สัญญาณเน็ตปกติ
3 2 1โดนดูด
Your team has destroyed a tower.
ได้เวลา
รวมตัว
โดนแต่ติดเอลบอดี้
Slayer has been defeated. Dragon has been defeated.
An ally has been defeated.
นี่ไง ดึงให้ก่อน ตาย
You have been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
Legendary! Shut down!
ความโกลาหลนั้นคือพลัง
ป้อมเลนมังกรของเรา ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ช่วยเคลียร์หน่อยดิ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หิวน่ะกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้น
กลางกลางกลาง
Your tower has been destroyed.
กูหาแล้วกลางแตกโอ้เรียบร้อย กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกับไอ้พวกเหี้ยเนี่ยมาไอ้สัตว์
มาตั้งมาเป็นไมค์อีกเครื่องนึงเมื่อกี้
Enemy ultimate!
มาตอนนี้อาจจะดึงโดนบ้างละเปลี่ยนไมค์เปลี่ยนไมค์
เอาไง
เปลี่ยนไมค์แล้วมีพลัง
ไอ้เหี้ยมีพลังของมึงเออ
ไม่มีพลังแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเสียนไหม
ได้
An ally
โอ้ยเหี้ย
เพนเข้าตายจ้ะ
เอาปีงอ่ะดึงโดนดูด
เพนเก็บหมดเพนเก็บหมด
โอ้ยเหี้ยตายอ่ะ
เพนคว้าคิว
กระทืบ เราได้
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้วะ
กูไม่เกิดอ่ะกูเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ยไปจะฆ่ามาไอ้สัตว์
โดนอุ้ยคุณมันไม่สโลว์วะเฮ้ยเพนเมก้าวะเพนเมก้า
โอ้ย
สวยโหดเพื่อน
ถอยนะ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 
ถอยเลยถอยเลย
ป้อมเรา เออป้อมกลางนำก็ถือว่าดีแล้ว
โดน
ตัว damage ไม่มีเลย
แต่พูลินมันไถออกดูได้มันโคตรขัดกับตัวเลยจริง
จริงก็เลยต้องยืนคิวหนึ่งแค่นั้นนะ
ป่าเข้าตัวแล้ววะเวเลส
เดี๋ยวสูญเสียอันติ
เอาเลยเอาบูเลย
อ่ะ
เหมือนตานี้เล่นยนโยยังไงไม่รู้อ่ะเราอ่ะ
เฮ้ ได้โฮลี่ดราก้อน
ตาแรกไง ตาแรกของเกมอ่ะ ตาแรกของวัน
ไม่ก็ได้ไม่เอาไอ้เหี้ย
โดน
อากาศ
ล็อกซี่ไหม
ได้
ได้โดนใช่ไหม
มีเล่นอยู่
โอ้
เราซีเสียวีนะเราซีเสียวีเมื่อกี้แล้วเราดึงกันหน้านั้นมันเสียวีแล้ว
โอ้
ได้โดนโดนโอ้ยผู้เล่น
นายดึงช้านายดึงหลังเราดูหลังเราผลักอีกเดท
ไม่หมายถึงเรากะว่าไงเราจะดึงตรงนั้นแล้วนายผลักออกไปอ่ะ
โอ้แย่ว่ะแย่ว่ะ
ถ้าเมื่อกี้นายไม่ผลักเราโดนแล้วเรากะอย่างเงี้ยเงี้ยมันซิกแซกหลบอันเนี้ยแต่เมื่อกี้มันโดนแต่นายผลักออก
ไม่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 โดนไม่โดนไม่โดน
อย่า ดึงดุ
ทำอะไรนะ
ล้างวิ่งวิ่งชิกวิ่ง
ไอ้โง่ กีฬาอะไรของกูวะไอ้
สวย เพนเอาไปแล้ว12 คิว
เรามอร์นิ่งกูไอ้เหี้ยกูพูดกันเนี่ยมอร์นิ่งอ่ะไอ้สัตว์มอร์นิ่งกับดาบแดงกูอีกสองอันไอ้เหี้ยโกงเลยไอ้สัตว์
อ๋อ ไอ้ชี้มันจะเข้านอนใช่ปะ
เออใช่ไอ้ยมอนคุณมอนนี่มันตื่นไม่ใช่ดิ
<laughs> นี่ก็จะไม่มีใครทักซะละ
บ้านะ
เกิดอะไรขึ้น
เลนบนอะไรวะนั่นน่ะ คลิปกลางตีกันเลนบนตีกันเออดี
โอ้ย
ได้นะได้นะบนได้นะบนได้นะ
อ้า
ไอชี้โยนล่างว่ะ
โอ้ย
สวย
โอ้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 
ได้ได้ได้อยู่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 
โอ้โอ้ ทำต่อได้แล้วได้แล้ว
ต่อได้แหละ
มัน มันตำรวจเชื่อกู
เราสู่อยู่กลางไหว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 ตัวตีป้อมตัวตีป้อมเราไม่มีแล้วอ่ะ
1 บวก 1เป็น2 2 บวก 2เป็น4โอ้โหสกอร์แม่ง โคตรเท่
หมายความว่าไงว่าสกอร์เราเขาเริ่มตามเราแล้วอะ
อื
กูไม่ได้ฆ่าเลยเนี่ยกูว่ากูเป็น support แหละไอ้เหี้ยเอ้ย
เราเนี่ยซับของจริงไม่ใช่หนักกว่านายอีกเนี่ย
ก็แอบเป็นคน support อยู่แล้วไหมอ่ะ
ใช่ไง
โน้ลงเอลสูไม่ตายแน่เลย
เฮ้ย เลสขอได้บอกไปเลสขอได้บอกไปเลส เลสขอได้บอกโอ้ยมันผิดมันพันนิดอ่ะโอ้
ได้ไหมได้ไหม เดี๋ยวกูเอาละ
ได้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 
ได้ไหมได้
ได้เอลสูได้เอลสู
มันหนีแล้วอ่ะ ต่อโล่ไม่ได้คุณลินเจาะโล่มันอ่ะเราดึงไม่ได้ถ้ามันมีโล่อะ ต้องเจาะโล่มันก่อน
อุ้ยคลิปบัง
ต้องเจาะโล่มันก่อนเราจะดึงได้อ่ะ
คลิปบังเรา
เขียนแถบนี้
สตาร์หรืออีวิว
ดูดิ
ต้องเรียนเลย
สตาร์หรืออีวิวดีอ่ะ
อะไรก็ได้แต่ตอนนี้ไปได้โดน
อ๋อแล้วก็ไม่ถามไม่บอกกูเลย
ห้ามไม่มีดึง เพราะคนเอามี20%ตอนนี้ดึงรัวๆได้อยู่
เงินเราเปรียบเทียบกับเงินทีมตรงข้ามน้อยสุดดิ
ครับกูเหลืออีกนิดเดียวกูจะได้ morning แล้วโอเคกูได้ละ
ทำไมเงินในพลินมันน้อยขนาดนั้นวะนั่นอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
จบอีกจบตะก้อนเลย
น้อยกว่าซับอีกไอ้พลินอ่ะ ไอ้พลินจนกว่าซับดึงโดนดูดโดน
เอาไปไม่ได้อะดิ
ล้าง
โอ้ยเห็นได้หมดนะเห็นได้หมดนะกูมีฟิกนะกูฟิกเข้าเลยนะ
ก็เพลงจะ
ไอ้
นอกเราเผื่อ
รู้เรื่องเพลงจะรู้เรื่องไหมมันไม่ได้ยินอ่ะ
เนี่ยถ้าเพนอันตีเข้านะกูฟิกเข้าไปแล้วกู skill หนึ่งยิงรัวๆได้เลยแหละ โอเคพลอย
เรียบร้อย เรียบร้อยไอ้เพลงจบเลย ก่อไฟดีไหมเนี่ย
ไม่
ดึงมาแล้วก็ solo queue เลย
โอ้ยพ่อไงเฮียโอ้ย โอ้โหแม่งสัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์แล้วกู
อ๋อเรามีของ
รุมอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยแม่งกูนึกว่ามันเข้ากันไอ้เหี้ยแม่งหนีกูกันหมดเลยไอ้เหี้ยวาย กูไม่เข้าละต่อจากนี้กูจะไม่เข้าละไอ้เหี้ยกูจะฟาร์มอย่างเดียวไอ้เหี้ยกูไม่สนละแม่งกูเข้ากูก็ตายไอ้เหี้ยนี่แดกไอ้เหี้ย
อูลิน
ถอยถอย
ถอยไม่ได้ไม่มี skill เคลื่อนที่แต่ยืนแทงได้อยู่อ่ะ
โอ้ย
เพนมาเพนมาสวยเหลือเวเลสเฮ้ยเก็บไว้หน่อย
ตายแล้ว รู้ว่าเพนคนตามโอสูนะ
ตาย
แตก
เออสูตรแม่งไม่ได้ตึงในหนึ่งหนึ่งกับกูหน่อยไหมไอ้สัสไหว
ก็บอกวันดี
ไม่เอาดิเดี๋ยวแม่งพวกแม่งมาเติมไอ้เหี้ย
ค่อยๆเข้าเราต้อง
เฮ้ย
ตอนนั้น
เข้าพร้อมกันห้าคนถ้าอยู่ไกลกันไม่ได้อะต้องห้าคนอะ
ยัง
เราต้องแบบ เราว่าให้เพนเข้าจังหวะสองน่าจะดีนะ
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ก็เพลงเป็นตัวตามไม่ใช่ตัวเปิดเพลงอะ
ใช่
แล้วตัวเปิดยังไงไอ้เหี้ยแม่งเปิดไฟคนแรกเลยเนี่ยมึงไม่เห็นเลย ป๊อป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 โป้ง มาดิมาดิเอาเหี้ย skill หนึ่งกูไม่มี
ถอยเถอะ
ไอ้งูยิงไม่โดนไอ้ควาย
อะไรคือออกเกาะแค่ชิ้นเดียวทำไมเลือดละ13,000มันอ่ะ
ยังไม่ได้แล้ว โอ้ยพ่อกู
มันซูม
อุ้ย
บนก็โดนอ่ะเดี๋ยวสู้ได้สวย
มึงสมหน้าเฮีย เฮียกูควรกลับตั้งแต่แรกแล้วแต่กูยังอยู่ต่อเพราะกูห้าวไงไอ้น้อง
บุรีระวังนะ ตัวหน้ากอทีมนู้นอ่ะจะมีเวเลสด้วยเวเลสล็อกเวล็อกซี่เอลสู เดี๋ยวเสียให้หลบแข็งน่าจะชิวแล้ว
ตอนนั้นไม่แทงแค่ล็อกซี่อ่ะ
กาด
ใช่
ออกฟอสกลับมาแล้ว
อะไร
ถือว่าเยี่ยม
อะไรฟอสกัน
ไอเดถอยล็อกซี่อยู่ในพุ่มมึงไม่เห็นมึง
ไม่สนมันดึงเราไม่ตายหรอก
นั่นน่ะเออนั่นน่ะมึงตายแน่
ดู damage ดิ ดู damage พวกมันทำกับเราดิ เฮ้ยล็อกซี่นี่พวกเห็นไหมไฟอ่ะ
กูต้องการดาบแดงใน2 วิ
ในพวกมีอาจจะมีล็อกซี่นะมันมีไฟเมื่อกี้ร้อยโผล่แล้ว รุนตาย
เออเข้าดีเข้าดีรอเฮียอะไรเอ้า
รุนตาย เพียนตามแล้วเร็ว
ป๊อปป๊อป ป๊อปป๊อป
ดูดอยู่ ดูดแล้ว
ตึงตึง
ล็อกซี่ไปเอาไอชิกเรียบร้อยหมดไฟครับทีม
ไอ้เหี้ยแล้ว
ถอยถอยถอย
โอ
ฉี่เข้าทำไม
้ มานี่ดิ โอ้โหแรงจัด
หมดตี้ไอ้เหี้ยจบแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
แล้ว
ยืนยิงยากมากเลยเหรอก็มันยืนยิงนั่นไง
ไง ไอ้เหี้ยฉี่พูดดีไอ้สัตว์แม่งเข้าหาพ่อไงกูอยากเปิดไมค์ด่าจริงๆเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้สัตว์มึงไม่เห็นมึงมัวเข้าไฟกูก็พิกเกอร์เข้าไปยิงแล้วไอ้เหี้ยล็อกซี่เอากูไอ้สัตว์มึงไม่เห็นเหรอแม่งเหลือสองคนฉี่แม่งก็ยังจะเข้าอยู่ไอ้ควายเล่นโง่ไอ้เหี้ย กูอยาก